แก๊งมึงกากขนาดที่กูเล่นกับมึงได้อย่างเงี้ยไอ้เหี้ยมึงควรเจียมกะลาหัวบ้างไอ้สัตว์เงินฟรีไอ้สัตว์จบนี่เอาต่อว่าหกสิบเอ็มมึงอะเดี๋ยวกูเล่นให้ประเมินมึงสูงไปมากประเมินมึงสูงไปมาก
เกือบหกสิบแล้วนะครับเนาะ นิดเดียวเอง ติดตรงที่ผมมันไม่มีตังค์อะสิ
จังหวะแรกขอขอขอทำได้ดีกว่าเดิมนะโอเคปะ
มาเพื่อน
มามากระจาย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  ไม่ต้องรีบลงนะใจเย็นๆนะช้าๆนะเล่นเล่นเล่นช้าๆนะเล่นดึงนะ
เหลืองเงี้ยเหลืองเงี้ย
อย่าเหลืองนะไอ้สัตว์
ลงแล้วลงตอรี่ละ
ซ้ายพี่ขาซ้าย
มากระจาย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 มาตรงกลางหน่อยมามาขวาหน่อยมาขวาหน่อยมาขวามาขวาหน่อยมาขวาหน่อยกระจายกระจายขวาหน่อยสวย มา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  กลางค่อยๆไหลขึ้นมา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 เออไหลเลยชนเลยชนเลย
เลยชนเลยชนเลย
ทางซ้ายมามาทางซ้าย
เอาสมาสมา
ไอ้จ้าจะตามจ้าจะตาม ไอ้เพื่อนตายเยอะ
สมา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 
อ่านะ
เยอะมากเอาสมา
ตำรวจจับตำรวจจับตำรวจ
เฮ้ยมันตายเยอะมันตายเยอะ
มาเด้ขึ้นมาเด้
เฮ้ยกลางไปเพื่อนตายสอง
เอาเพื่อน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 ยังไหวเอาเพื่อนเอาเพื่อนเอาเพื่อนตรงกลางหน่อยเพื่อนตรงกลางหน่อยสวยสวยสวยไหวแล้วไหวแล้วค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นอย่าตายนะอย่าตายนะอย่าตายนะไอ้น้องอย่าตาย
เหยียบศพกันไม่เหยียบศพกันไม่เหยียบศพ
เหยียบศพกลับไปเหยียบศพกลับไปเหยียบศพกลับไปเหยียบศพไอ้น้องเราไหวแล้วเราชนะไอ้สัสอย่าตายไว้อย่าตาย
แล้ว
เฮ้ยเปลี่ยนมีดหน่อยเปลี่ยนมีดหน่อยแล้วต่อย
เหยียบศพปีชุบมันหมดปีตัวชุบมันหมดปีตัวชุบ
ชนะแล้วชนะ
ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนหน่อย
มือมัน มือมัน
มาศพมาเอาศพมาเอาศพมา
คิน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 
ฆ่ามันฆ่ามันหมดฆ่ามันหมดไอ้สัสฆ่ามันหมด
จากกำแพง จากกำแพง
ไอ้มึงเอาสว่างดิเอาสว่างดิเอาสว่างดิ
ดึงสมองมาหน่อย
ไม่มึงฆ่าสลับดิ
กำแพง กลับมาบ้านกลับมาบ้านกลับมาบ้านฟังอย่างกูกลับมาบ้านไม่ต้องเล่นเสือไม่ต้องเล่นกลับมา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 น้องกลับมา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 
เพื่อนกลับมาเพื่อนกลับมาเพื่อนอย่าพึ่งอย่าพึ่งด่าเฮ้ยอย่าพึ่งด่า
มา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 รับรับดีรับดีกินแล้วรับดีอย่าให้มันเกิดเอาไว้อย่าให้มันเกิดไอ้สักฆ่ามัน
สวยสวย
เอาศพมาเอาศพมาเอาศพมารับดีอย่าให้มันรัวอย่าให้มันทะลุมารับดี
เหลือเหลือคนเดียวเหลือคนเดียวไม่ได้
เฮ้ยเหลือเหลือเหลือไว้ด่าหน่อยเหลือไว้ด่าหน่อยเหลือไว้ด่าหน่อย
เหลือไว้ด่าหน่อยเหลือไว้ด่าหน่อยเหลือไว้ด่าหน่อย
มาต่อย
เอามาต่อยเอามาต่อย
ใครไม่บัฟเอาออกแก๊งขอคำนี้ด้วยนะ
ใครไม่บัฟกูออกแก๊งใครไม่ด่ามันกูออกแก๊งเฮ้ยน้องขอพูดไม่ได้นะถ้าอยากด่าขอพูดมาเดี๋ยวพี่ไปชุบกลางวงน้อง
เอามาต่อยเซนเอามาต่อย
เฮ้ยเอามาต่อยคนเดียวเนี่ยตัวชุบ
เอามาต่อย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 
เฮ้ยปล่อยปล่อยปล่อยมันชุบบ้างปล่อยมันชุบบ้างปล่อยมันชุบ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 เฮ้ยปล่อยมันชุบปล่อยมันชุบให้มันชุบดิ มึงฟังนะมึงดูดิมึงดูสภาพแก๊งมึงดิแก๊งมึงกากขนาดที่กูเล่นกับมึงได้อย่างเงี้ยไอ้เหี้ยมึงควรเจียมกะลาหัวบ้างไอ้สัตว์อย่าห้าวไอ้เหี้ย หกสิบเอ็ม เหี้ยอะไรมึงไอ้เหี้ยเงินฟรีไอ้สัตว์จบนี่เอาต่อว่า หกสิบเอ็ม มึงอ่ะเดี๋ยวกูเล่นให้
ไอ้เหี้ยกูบอกอีกแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ประเมินประเมินมึงสูงไปมากประเมินมึงสูงไปมาก
ไอ้ควายไอ้เหี้ยเขามาหามึงเพื่อหวัง
กูกูประเมินมึงสูงไปกูประเมินมึงสูงไปจริงๆกูประเมินมึงสูงไป กูคิดว่ามึงจะเก่งกว่านี้ไอ้เหี้ย แก๊งมึงโคตรขยะโคตรกากไอ้เหี้ยกูจะบอกไว้ให้ซะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเวฟมึงคุมไม่ได้หรอกไอ้เหี้ยมึงก็ได้เก่งแต่ลีกบอลของมึงอะไอ้เหี้ย พอพอขึ้นพรีเมียร์ลีกทีมึงไม่ไหวกับใครหรอกกูจะบอกไว้ให้ซะไอ้เหี้ยตัวไหนที่ไปอวยมันนะไอ้เหี้ยฟังนะตัวไหนที่ไปอวยมันนะกูเล่นให้ดูแล้วนะไอ้เหี้ยว่าแก๊งแม่งไม่มีเหี้ยอะไรเลยกูเล่นให้ดูแล้วว่าแก๊งมึงไม่มีเหี้ยอะไรเลยไอ้สัตว์แก๊งมึงกากมากไอ้เหี้ยแก๊งมึงโคตรกากไอ้สัตว์กูเล่นให้ดูแล้วไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ เค โอ ดี ยังมีสกอร์ไอ้เหี้ยนี่เอาไปเลยแดกไข่ไอ้เหี้ย ตั้งแต่กูเล่นมาแก๊งมึงนิ่มสุดกูสาบานตั้งแต่กูเล่นมาแก๊งมึงนิ่มสุดไอ้เหี้ย ใต้ตีนกูตลอดไปเหี้ยใต้ตีนกูตลอดไปสเต็ปโหดไงหนูมึงไม่คุ้นหูบ้างเลยเหรอไอ้สัตว์ ถ้าถ้าไม่คุ้นหูกูทำให้ดูแล้วนะไอ้เหี้ยโง่
โดนยิงโดนมันยิงโดนสะกิดโดนสะกิดสะกิดติงสะกิดติง
ไปสะพานรับบทพระเอกกันดีกว่าน้อง ทุกคน
อะไรเขาเนาะ
ปะปะปะ
พ่อปูโดเนตมาสิบบาท รับหลัง
คิดคิดคิดว่ามันจะเก่งไอ้เหี้ยเท่าอกนะแต่ไม่เท่าไหร่เลยไอ้เหี้ย
ไอ้ควายโดนกูจัดสกอร์ไข่เลยทีนี้
โอ้โหหนักกว่า เค โอ ดี หนักกว่า เค โอ ดี
ตอนตอนซ้อมมาอย่างเทพอะเพราะอะไรนะถ้าคนอื่นมาช่วยซ้อมเยอะ
จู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 
ไม่ชนะไม่ชนะชนะตอนซ้อมมันมันคิดว่ามันเท่มันไม่แต่ว่า
ผลผลงานในเมืองไม่มีเลยติดลบผลงานติดลบจัด
ก็กูบอกแล้วว่ามันเล่นกับเบียดยังสูสีมันจะเอาอะไรมาไหวกับเราไอ้เหี้ย
กูไอ้เหี้ยฟอร์มฟอร์มมาสี่สิบมาคุณมาฟังกูด้วยไอ้เหี้ยเขือแก๊งแม่งอย่างโง่เล่นห้าศูนย์จะเอามาสี่สิบไม่กู
ตาบอดที่
อย่างหายอ่ะ
เต็มโหดไอ้เหี้ยตาบอดที่เทเนส
อะไรกูห้าชิบหายเนี่ย
ไอ้เหี้ยอยู่ดีก็มีคนเอาเงินค่ารถมาส่งให้
แม่งแม่งวางกูด้วยฝั่งฝั่งมันแม่งรวมตัวสูตรเหลือขอเลยเหี้ยคุยเอาเอามาแม่งมีแต่ทรงมีแต่ชื่อเหี้ยคุย
ไหนสามพันครับคุณดูผมจัดให้สามศูนย์แบบนิ่มๆแบบ
เข้าเส้นรวมกันไอ้เหี้ย
คิวๆอ่ะไอ้เหี้ย
ด่าเลยอ่ะแต่เฉิน
ไม่
กูหมดแล้ว
ที่เบิลเอสที่พวกแกอวยวันนี้มันโดนละมวยแล้วนะ
วันนี้มันอย่างจมใหม่เฮียคุยไข่มังกรนี่เฮีย
เนล donate
มังกรนี่เฮียคุยวันนี้ปิดมันวันนี้น่าจะปิดไฟนอนไหนน้อง
เฮียมังกรแพ้สิงโตไอ้เหี้ย
เฮ้ยสามพันเลย
นี่โดนโดนโดนพญานาค
ไข่เราแล้วนะ
ไอ้เหี้ยคุยขยายควายเดี๋ยวเดี๋ยวฟังนะเดี๋ยวเดี๋ยวมีเยอะเดี๋ยวมีเยอะแน่เดี๋ยวมีมาเดี๋ยวมีมา
อยากให้มันเปลี่ยนโลโก้ข้างหลังเป็นแบบพวกกิ้งกือพวกไส้เดือนดินอะไรอย่างเงี้ยน่าจะเหมาะ พวกแก๊ง
แมงดาได้ป่ะเปลี่ยนเป็นแมงดาได้ป่ะเพื่อน
แมงดาไม่เอาให้เพื่อนเก็บไว้ก่อน
แม่งกลับมาตก
อ๋อมันต้องเราเราเรามันต้องเปลี่ยนเขาเป็นอยู่แล้วมันต้องเปลี่ยนเขาเป็นอยู่แล้ว
ลูกตอนแรกสวี
ผิดหวังไอ้สัตว์มาเจอแก๊งที่กากสุด
เอาไว้ฝาก
กากสุดในท้องโง่สุดด้วยเอาเอาไม้พวกกู สี่สิบเอ็ม มาเยี่ยอย่างรั่วเลย
เงินฟรีเงินฟรีเงินฟรีสปอร์ตเงินฟรีสปอร์ต
เอออม donate มาสิบบาท
ไอ้เหี้ยประประเมินมันสูงไปเหี้ยเอ้ย
คนมันอวยเยอะคนมันอวยเยอะมโนไอ้เหี้ยควยมโนจริงๆนะเว้ย
ไม่ไม่มันต้องเข้าใจด้วยไอ้เหี้ยเรา มันเตะเหล็กเราเตะเหล็กอดีตวันนี้มันมาเตะเหล็กเราดิ
เออพับดิค่ะพับดิเหี้ยมาโดนเหล็กอ่ะ
สิบบาท
เล็บหกฉีกแล้วมั้ง
ไอ้เหี้ยโง่มาเล่นกับกูแล้วยังโง่โดนกู สี่สิบเอ็ม อีกโอ้รั่วเลย
ตอนแรกจะเอาหกสิบ หกสิบ
หกหกสิบอะมึงเก็บเงินไว้นั่นน่ะ
ไอ้เหี้ยกู
ไปขึ้นสนับไปต่อย
แม่งแม่งแบบหมดหมดทรงจัดความกูเนี่ยจะเกิดแต่ดับไปเหี้ยกูรั่วเลย
อ่ะมึงมึงดูเนี่ยมันมันเล่นสนับมันต่อยเงี้ยจัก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 
เขือให้เขือ
จัก
ตั้งมึงมึงตั้งกระทะน้ำมันใส่แล้ววันนี้ได้แดกไข่มังกร
เนี่ยมันอย่างเงี้ยมันต่อยเงี้ยมันตีมันตีขึ้นสนับมันต่อยเงี้ย นี่นี่หันหลังคุยเออเออหันหลังคุยเออเก่งแล้วเยี่ยมจัดไป
ไก่ donate มาสิบบาทเอาไข่ไปกิน
ได้คนดูเดี๋ยวจัดให้คนดูหน่อยดีกว่า
มวย donate มาสิบบาท
พี่โดดีครับ
แม่แม่มันรอโถมในเอ็กซ์ละอวยลูกจนอายสภาพ
มามามาเบอร์ไหนอะเบอร์ไหน
เบอร์ห้าเบอร์ห้าพี่เบอร์ห้า
รักตีหิตติดนม donate มาสิบ
ทำไมกูไม่เห็นเขาเลยอะ
ฝากบอกไอตีเพื่อนผมหน่อยครับ
ภาพไม่โหลดเปล่า
เรื่องดูนมลงหน่อย
โอ้ก่อนเริ่มก็ช้า จบแล้วยังช้าอีก
เอ้ยเขือพอแล้ว
คือเดี๋ยวตรงนี้มันต้องมีหักเข้าสภา
เอ้ยไม่มีหรอกไม่มีหรอกไม่มีหรอก
นะนะนะไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วพี่
ค่าค่าหาสถานที่นะอันนี้
เฮ้ยเหี้ยเหนื่อยว่ะไอ้เหี้ย
ครับประกาศเรียกเขาหน่อยได้ไหมครับเขาให้คนอื่นเขารอนะ
ว่าคุยจบมันก็ต้องมาประกาศเรียกได้ไง ใช่เหรอสภาประกาศเรียกที่มันเอสอะไร
เขาช้าช้ากันไปแล้ว
แต่มันนานมากเลยนะพี่
เขาอาจจะเสียชีวิตอยู่หรือเปล่า
เฮ้ย
สภาประกาศเรียกทีเป็นเอส
เห็นกูใช่ไหมเห็นกูใช่ไหมรู้นะต้องทำไงรู้นะต้องทำไงอืมอืมเห็นกูทำยืนทางไหนเนี่ย
แต่ไม่ได้หน่อยปั๊บ
เฮ้ยมึงหันหลังดิมึงหันหลังมึงหันหลังแกงดิมึงหันหลังแกงดิ
ยืดยังยืดยังยืดยัง
เอย่างจี้อย่างจี้
อ๋อเขามาแล้วเขามาแล้ว
ไม่ต้องหารับมาหาเราแล้ว
ตรงนี้มันครึ่งนึงเข้าสภานะ
เอ้ยพอแล้วพี่
แล้วก็ไอไอยอด donate ก็เข้าสภาครึ่งนะ
เอ้ย
เอาคนถ่ายรูป
แม่งฟังกูด้วยเราเราเราไม่แอคโลโก้จัดเลย
ขอคนถ่ายรูปคนหนึ่งได้ปะ
ใช่ไหมโดยอดโดยเสือมันเข้าสภาครึ่งหนึ่งป่ะโด
เอ้ยพี่โดพอแล้วหอบแล้วเนี่ย
ยอด donate ที่เขือได้มันต้องเข้าสภาครึ่งหนึ่งป่ะ
ของผมพี่ของมาที่ไหน
เหลือหันหน้ามานี่คือรอเลยนะ
ใช่ของผมมันทำงาน
หล่อจริงเหรอพี่
เออคือเราหันหน้าคนเดียวอ่ะ
เย็ด
หล่อ
ดาราดารา
เขาเขาเบี้ยวอะไรกันวะนะกูถ่ายรูปให้เอา
อ่าขอขอขอหนึ่งรูปครับ
คือข้างหลังเป็นสเต็ปโหดอ่ะดู
จัดให้แล้วจัดให้จัดให้
ถ้ามึงกอดอกนี่
เฮ้ยเฮ้ยกูหักหน้า
โดนโดนตาโดหักหน้าโดนตาโดหักหน้า
เฮ้ยตะโดพอแล้ว
สร้าง
ตาโดหักหน้าตาโดหักหน้า
ไปล่องว่ะเฮีย
ทำมาเริ่มเริ่มถ่ายส่งให้เพจเลย
นี่เรามีลี่กับสภาเหรอเห็นพี่ตายืนขอบคุณครับ
เฮ้ย
เอาหรอครับสภาเขามาแล้วเขาไม่มายืนตรงนี้
เดี๋ยวแป๊บเดียวเดี๋ยวพี่ถ่ายส่งให้เพจแป๊บเดียว
มาแล้ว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 ครับข้างหลัง
เขาเขาไม่กล้ามาหรือเปล่าครับเขาต้องพากันมาถ้าสภาเราไปเชิญได้ไหมครับ
รองเท้าอย่าพึ่งดิรองเท้า
อืม
มือขยัน
เฮ้ยฟิล์มเออไปไหนอีกแล้วน่ะไปไหนอีกแล้วน่ะสภาเออเอาเถอะ
เฮ้ย
เฮียดาราแล้ว
ครับเรียบร้อยครับ
เขาออกไปอีกแล้ว
นะเชิญเขามาเลยครับเชิญเขามาเลยสภา
เออนั่นน่ะกูเจอดาราอีกอะ
ออกอย่างเงี้ยออกอย่างเงี้ย
เอาเถอะ
รับไม่ได้รับไม่ได้รับไม่ได้
ไม่คุยอีกแล้ว
เก่งมากครับน้องๆสุดยอดมากครับ
เขือหันเขือ
เนี่ยครับผมมาแล้ว
มันต้องคุยจบกันครับ เวลาแพ้อะครับ
ได้ครับได้ครับคุยได้ครับ
เพราะว่าต้องมาเอาเงิน สี่สิบ ล้านด้วยอะครับ
พี่เขาเขาเขาไม่หันหลังคุยกับพี่เราวันนี้เมื่อวานเขายังหันหลังอยู่เลยพี่
ใช่ครับมีมีมีเนาะครับ
เริ่มเลย
คนรวย
คุยได้เลยไหมฮะ
ครับคุยได้เลยครับพี่ตา
มานี้เรื่องของผมว่าน่าจะไม่มีอะไรไฟมีมีต้องต้องต้องหลุดต้องอะไรกันไหมต้องขอโทษขอโพยไหมไม่น่ามีมะ
ไม่น่ามีครับ
ฟังฟังอยู่ไม่น่ามี แล้วก็ทางทีมเน็ตมีมีอะไรจะมีอะไรจะพูดไหมครับ หรือว่าเคลียร์ได้เลยไหม
ไม่น่ามีครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวรบกวนรับรับตังค์เลยก็ได้ครับแต่ได้เลยไหมครับ
เลข ไอ ดี อะไรครับ
อ่า ไอ ดี สองเจ็ดแปดสี่ครับ
มังกรโดนสิงนาลายดิ
ไม่ใส่หน้ากากเกือบไม่ใส่หน้ากาก
อันนี้หน้ากากสิงห์นารายณ์ครับพี่ต้าหน้าหน้ากากใหม่ครับ
สองเจ็ดแปดสี่นะครับ สี่สิบ เอ็ม นะครับแหมเกือบหกสิบแล้วนะครับเนาะนิดเดียวเอง ติดตรงที่ผมมันไม่มีตังค์อะสิ
เรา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 เพื่อน
มาแล้วมาแล้วมาตรงนี้พอแล้วหันหน้ามาหันหน้ามาคุยกันแล้วขอโทษขอโพยกันแยกย้ายดีกว่าครับ
ขอขอโทษนะครับที่เล่นนะครับขอโทษนะครับขอโทษนะครับ
สนุกมากครับสนุกมากครับ
ขอโทษนะครับ
มาครับสนุก
ล้อเล่นต่อห้าทุ่มเพื่อน
เอ้ยไปเอ้ยอะไรพี่ขยะอะไรเอ้ยเสื้อแดงอะไร
ไปเลยไปเลยไปไปไปไม่ต้องสนใจชุดแดง
รอเล่นได้ตอบด้วยนะรอเล่นได้ตอบ
ไม่ไม่ต้องสนใจชุดแดงไปเลย
พี่ขยะมานี่พี่ขยะมานี่พี่ขยะมานี่พี่พี่พี่มานี่มานี่มานี่พี่
พี่ยี่สิบเอ็มที่ได้มาจากใครมึงหนีเลยนะมึงขึ้นรถหนีเลย